ต่อจากเดิมนะครับที่เป็น Pro-Ject สตาร์ทมัดนะครับแต่ใช้กล่องECM ในการสตาร์ท เป้าหมายของผมไม่แค่สร้างให้มัน สตาร์ทได้เท่านั้นนะครับเป้าหมายของผมนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าเป้าหมายของผมนะคืออะไร ผมจะสตาร์ทให้ดูก่อน ตัวนี้ผมก็ได้ถอดให้ดูแล้วนะครับเปิดสวิตช์กุญแจ คันนี้เป็นหัวฉีดแล้วนะครับ ปล่องแปลงหัวฉีดก็ต่างหาก มาดู ก็กล่องก็อย่างที่ผมถ่ายให้ลงนะครับมีสวิตช์กด มีบวกอันนี้บวกลบแล้วก็กล่องที่ปิดระบบแล้ว แต่ Hall sensor เราต้องยังใช้เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะเส้นนี้จะเป็นเส้นสวิตช์กุญแจนะครับเมื่อเปิดกุญแจไฟจะต้องวิ่งเข้ามาตรงนี้ ผมก็จะหนีบไปเลย แล้วก็จะกดสตาร์ท เห็นไหมครับ อันนี้เป็น Pro-Ject สตาร์ท เอาใหม่ครับ ผมดับเครื่องก่อน แล้วผมก็จะเปิดกุญแจ ก็จะ นะครับ แบตมันอ่อน แบตผมก็อ่อนแล้ว ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแค่ Pro-Ject สตาร์ทนะครับ ถ้าจะทำ มาดูเป้าหมายของผม มาดูเป้าหมายของผมก็คือ เป็นแบบนี้นะครับเป้าหมายของผม ก็จะมี น้ำมัน 100% ก็จะมีสวิตช์ควบคุมนะครับน้ำมัน 100% แล้วก็น้ำมันบวกไฟฟ้าอย่างละ 50 แต่เป้าหมายของผมอยู่ตรงนี้น้ำมันบวกไฟฟ้าน้ำมัน 10% แค่นั้นเอง ไฟฟ้า 90% ผมชอบตัวนี้ผมจะทดลองตัวนี้น้ำมัน 1 ลิตรสามารถสตาร์ทเครื่องได้นาน ได้กี่ชั่วโมง เอาไว้เพื่อปั่นไฟเพื่อไม่ให้ ตัวนี้ทำงานหนักนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวนี้ทำงานหนักลดแรงอัดกระชากเพื่อที่จะปั่นไฟ แผนมันของผมก็จะเป็นแบบนี้ตัวนี้จะเป็นมัดไฟเดิมของรถ มัดไฟเดิมของรถก็จะมีอยู่2มัดนะครับมัดนี้กับมัดเดิม ก็จะเป็นไฟ AC ผ่านกล่อง ผ่านแผ่นที่ผมโมขึ้นมาก็เป็น ไฟ AC ออกมาเป็น DC 48 โวลต์เข้าแบตเตอรี่ 48 โวลต์ การทดลองจะใช้แบตตะกั่วกดอยู่นะครับแล้วก็เข้า controller ตัวนี้ เข้า controller ที่ควบคุม baud rate เนี่ย เพื่อที่จะมาออกมัดไฟเพื่อให้มัดไฟนี่ ทำงาน เราจะใช้ไฟฟ้าเป็นหลักก็คือใช้ไฟตัวนี้มาปั่นไฟ AC มาปั่นเข้าแบตให้ตัวนี้ทำงาน แล้วมันจะพอกันไหมเรามาดูว่า ตัวนี้แผ่นชาร์จตัวนี้รอบ 2,000 รอบ 2,000 ต่ำกว่า 2,000 น้อยกว่า 2,000 สร้างกระแสได้ 1.2 แอมป์โดยประมาณขึ้นอยู่กับมัดไฟนะครับ แต่คันนี้ผมวัดได้แค่นี้ แต่อาจจะมีการเพิ่มมัดไฟให้ใหญ่ขึ้นเป็นมัดไฟ 3 เฟสด้วยซ้ำ แล้วก็ถ้า RPM ถ้ารอบเครื่องมากกว่า 3,000 นี่ จะสร้างกระแสได้ถึง2แอมป์ขึ้นไปเลยนะครับ 2.5 แอมป์เลยขึ้นไปเลยทีเดียว ซึ่งตัวนี้จะกินกระแสที่ต่อเนื่องเท่าไหร่ เราก็ค่อยมาดูกันว่ามันจะกินกระแส 3 แอมป์ต่อเนื่องไหม ถ้ามันมากกว่านั้นเราก็ยังมีน้ำมันเข้ามาช่วยอยู่ 10% ก็คือ ทำหน้าที่สตาร์ทเครื่อง อย่างเดียวจ่ายน้ำมันแบบเดียวคือจ่ายน้ำมันเท่าเดิม ไม่มีการเพิ่มรถอาจจะมีเพิ่มรถช่วงขณะที่เราบิดคันเร่งหน่อยเพื่อให้เครื่องมันเดินได้นะครับเอาแบบบางโคตรบางเลยเอาแค่เครื่องติดได้ก็พอ แค่นั้นนะครับ ไปแค่ 10% มาดูว่า น้ำมัน1 ลิตรเนี่ยจะสามารถ สตาร์ทเครื่องได้นานถึงได้กี่ชั่วโมงผมตั้งเป้าไว้ 3-4 ชั่วโมงจะทำได้ไหมไอ้น้ำมัน1 ลิตรเนี่ย น้ำมัน1 ลิตร 3-4 ชั่วโมงถ้ามอเตอร์ตัวนี้ขับเคลื่อนรถได้ถึงความเร็วถึง80 70 80 หรือ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นะ ต่อเนื่อง 4 ชั่วโมงเราจะไปได้ไกลแค่ไหน4 ชั่วโมงก็80นี่ก็ผมก็ว่าน่าจะมี ผมฝันเอาไว้นะครับผมแค่ฝันเอาไว้นะครับโคราช1 ลิตรโคราชจะได้ไหมความฝัน อาจจะน้อยลงกว่านั้นหรืออาจจะยังไงเดี๋ยวต้องมีการทดลองนะครับ วันนี้ผมก็ทดลองอยู่ครับ จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีดอยู่แล้วล่ะกล่องที่ผมสร้างขึ้นมานะครับมันก็จะมีอยู่สวิตช์สามควบคุมเอง3สวิตช์ขับน้ำมันล้วนก็ได้ ปรับโหมด 50-50 เป็น ไฮบริดก็ได้ โอเคเดี๋ยวผมต่อคลิปให้นะครับ